ครับ สวัสดีครับ รู้ไหมว่านี่ จอห์นเดียร์ 40 แรง ครับ รู้ไหม ว่าจอห์นเดียร์ มีใบมีดด้านหน้า 1.85 เมตร ยี่ห้ออื่น แค่ 1.65 เมตร รู้ไหม จอห์นเดียร์ จอบหมุน มีความกว้าง 1.85 เมตร ยี่ห้ออื่น
ครับแห้งมัน
มีความกว้าง 1.65 เมตร
อันนั้นก็ต้องเลี้ยงคาดแล้ว
รู้ไหม
ครับ
จอห์นเดียร์ 40 แรง มีขนาดล้อ 13.6 ขอบ 28 โดยที่ยี่ห้ออื่นขนาด 12 จุด นิดๆขอบ 24 รู้ไหม จอห์นเดียร์ 40 แรง มีเครื่องยนต์ 2,900 ซีซี โดยที่ยี่ห้ออื่น เพียงแค่ 2,400 ซีซี รู้ไหม 40 แรงม้า จอห์นเดียร์มีสเปรย์เจ็ตฉีดหล่อเลี้ยงใต้กระบอกสูบ รู้ไหม จอห์นเดียร์ 40 แรง มีระบบคลัตช์ คู่ ยี่ห้ออื่นมีคลัตช์แผ่นเดียว รู้ไหม จอห์นเดียร์ 40 แรง มีดับปรับความลึกในการไถ ยี่ห้ออื่น อาจจะไม่มี รู้ไหม จอห์นเดียร์ 40 แรง มี น้ำหนักยกหางที่ 1,600 กิโล โดยที่ยี่ห้ออื่นอยู่ที่ 1,000
ไหวพอขับเด้
ครับ
ครับแต่เที่ยวพอดีพ่อกับว่าพอดีหน่อย
ให้มั่นใจ ว่า จอห์นเดียร์ ดีกว่าแน่นอน คุ้มค่า นะครับ
ครับ
ถามมัน
เป็นจังไดจอห์นเดียร์มาส่งล่ะ มีความพอใจบ่ถูกใจบ่
พอใจครับพอใจหลาย
พอใจหลายอยู่เนาะ
มีความพอใจหลายครับ
เห็นละมักอีหยังมันแน่
โอ้มัก เบิดตัวมันเนี่ยมันใหญ่ดียังก็ได้
<laughs>
มาในความใหญ่ครับยังในความใหญ่
โอ้มันใหญ่เนาะ
ครับครับครับ
บัดนี้
เพราะว่า
ของท่านล่ะครับ เป็นจังไดแน่
ต้องเอาใหญ่ไว้ก่อนมาสั่นที่ไง
เออ
<laughs>
มักอยู่แล้วครับ ก็ ว่าประหยัดน้ำมัน
ครับ บัดนี้การแนะนำของสร้างเฮาเพิ่นแนะนำได้พอเข้าใจบ่ครับ
ก็พ่อเข้าใจอยู่ครับ
ละเอียดดีอยู่ครับละเอียดดีอยู่ครับ
ละเอียดดีอยู่
อ๋อ ละเอียดดีอยู่เนาะ
ครับละเอียดดีทาง
ครับ
ครับ
แนะนำละเอียดดีครับ
บัดนี้ไฟสาวๆเฮาเป็นจังได
สาวๆก็สิมักคือกัน
อ๋อ สีเขียวสีเหลืองเห็นแล้วมีความรู้สึกจังไดครับ
มันก็สบายใจดี
สบายใจเนาะ นี่ก็เป็นสมาชิกกลุ่มอีกผู้หนึ่งนะครับตอนนี้เบิ่งสาวๆจะขอสอบถามสาวๆ <laughs> ครับ
จ้า
เป็นจังไดครับมักบอจอห์นเดียร์
มักอยู่จ้าเดี๋ยวสิลองสีนี่ลองเบิ่งว่ามันดีซ้ำไหนล่ะจ้า ผู้อื่นมีแต่มักสีแดง
อ๋อครับบัดนี้กลุ่มนี่
เดี๋ยวสิลองกลุ่มนี้แล้วสิลองสีเขียวลองเบิ่ง
ครับถ้ามันดีแล้วสิเฮ็ดจังไดต่อไปบัดนี้
วันนี้สิแนะนำหมู่จ้ะ
อ๋อขอบคุณครับ
ถ้ามันดีสิเอาอีก
แนะนำหมูให้บ้านแล้ว
เออพี่ดาเอาอีก
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านๆเฮาอยู่หนึงนะครับอยู่อำเภอพนาที่ชัยรุ่งเรืองยนต์เนาะผู้จำหน่ายแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ ได้มาส่งมอบรถให้กับกลุ่มแปลงใหญ่นะครับ รุ่น 40 แรงนะครับที่เห็นอยู่นี่ 40 แรง นะครับ 40 แรง เหมือนกับ พี่เพิ่นว่ามักแห้งว่ามันใหญ่ว่าซั่น <laughs> เวลาของใหญ่นี่มักทั้งผู้หญิงมักทั้งผู้ชายว่าเห็นมันใหญ่นะครับแห้งก็แห้งยกน้ำหนักก็ได้หลายมันนะตัวนี้ <laughs> ครับโอเคครับ
พอใจครับมันใหญ่ มันใหญ่การใส่งานก็สิเป็นแต่ดี เด็กก็แข็งแรง ก็ดีใจแล้วครับได้มาใส่กลุ่มใส่หยังให้พี่น้องได้ใส่งาน
อ๋อ ครับ บัดนี้ การแนะนำรถของ ชัยรุ่งเรืองยนต์เป็นอย่างไรนะครับ
เพิ่นก็ ให้ความรู้ละเอียดกับสมาชิก ทุกคนครับ
ครับ อยากแนะนำกลุ่มอื่นจังไดแน่บ่หลังจากที่เลือก 40 แรงแล้วครับ
สำหรับกลุ่มผมนี่ คาดว่าได้ก้อนหมู่
อ๋อ
แต่ก็ อะไรเนี่ยก็ แต่ก็ดีใจ
ครับ
ให้กลุ่มอื่น เป็นตัวอย่าง เบิ่งเป็นตัวอย่าง
กลุ่มนี่คือกลุ่มซื้อกลุ่มหยังครับท่านประธาน
กลุ่ม แปลงใหญ่บ้านโพนเมือง
อ๋อแปลงใหญ่บ้านโพนเมืองอำเภอ
อำเภอพนา
อำเภอพนาเนาะจังหวัดอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
ครับก็ ขอขอบคุณท่านประธานหลายๆนะครับที่ให้ความไว้วางใจเนาะกับชัยรุ่งเรืองยนต์และก็เลือกแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ 40 แรงคุณภาพ แน่นอนนะครับครับ
ขอมอบป้ายผู้นำที่ชาญฉลาดให้กับท่านผู้นำกลุ่ม